ผมก็เพิ่งเจอนี่แหละ
รถมันเยอะมากเลย เนี่ย
โอ้ได้แล้วครับตรงนี้
โอ้
โอ้
โคตรหัว
เดี๋ยวมาดูเครื่องหน่อย
หัวเล็กๆก็ยังหนักเนาะ งั้นไม่ใช่มันยังค้างอยู่ในรถว่ะ
นะครับ
ไปแบบนี้ได้
ใช่หรอ
เรียนน้อย
สรีน้อยสรีน้อยสรีน้อย
เดี๋ยวไปฝั่งนู้นครับนี่ มารีวิวรถคันนี้ให้ดูหน่อย เป็นพื้น เรียกพื้นไหนตีนเป็ด มันก็จะติดหน่อยนะครับ
ขึ้นมาเลย ลงมัน
ไหนรถ เดินรถก่อน
โอ้เครื่องมีท่อนี้นะ เครื่องโตโยต้าครับ แท้เลย
นี่ไงตัวนี้นะ
นี่เอเติมน้ำยามายังนี่
หมด
นี่มันรั่วไม่ไขน็อตเนาะเติมไม่ได้ไขน็อตเนาะ
โอ้ติดตั้งหัวนะ
power
ฮะ
เดี๋ยว
เปิด power ใส่ประกันน้ำมัน
ทำไมกันไม่รู้เรื่อง
โอ้เห็นเมื่อวานบอกว่าไม่มีเนาะ
พวงมาลัยมันหนักเนาะ ว่าแต่มันมีพวงมาลัย power ที่ไหนน้ำมัน power มัน
นี่ครับ
ตัวปั่นมันไม่ทัน
นึกว่าเมื่อวานเขาบอกว่าไม่มี power เนาะเมื่อวานเขาบอก นี่ ปั๊มมันก็มีเนาะ power ครับ
วางไว้ตรงนี้เลย
เป่าโอ้ถังลมใหญ่มาก บีวอไกไซขนาดนะแจ็ค
ใช่หรอ
ร้อยเก ร้อยลีร้อยเคร เฟรี้ยวเฟรี้ยว อันนี้ชุดดำครับ อันนี้ตัดจังนี่ นี่ดำนี่
ทำโมนา
อ๋อทางรถใหญ่ เขียนบอกว่า143
ต้องใส่
นี่โครงครับ
ทำ หักแล้วเนาะน้ำตัวปั่นน้ำมันเองก็ปิดไม่โดน
โครงกระบะ ประมาณนี้ครับ
เพราะ วานทินเนอร์ทั้งนั้นเลยในรถอ่ะไอ้ถังนั่น
คือว่าแล้วทำไมมัน
จะมาเปลี่ยนไซส์อะไรสักอย่างครับ
ช้างเขาก็เติมมาเติมน้ำมันใส่อีก หมด มันคือ เงินมันแข็งแรง
ปั่นจะไม่เอาเนี่ยนึกว่าลูกเรือ
รู้แล้วครับ
ขับอยู่ได้เนาะ
ครับมันทั้งวันเนาะว่าแต่รถไม่มีพวงมาลัย power ว่าพวงมาลัยธรรมดา
เป็นกล้องก็ไม่มีว่ามันบังคับแล้วมันจะไปเมืองรถไม่อยากไปเมืองเลยอ่ะ
ภายในครับ เกียร์ก็ 5 เกียร์ครับ ถึงเกียร์ 5
เอากล้องใส่
เกียร์ทั่วไปครับ
กล้อง เป็นกล้องไปธรรมดา
6ก็เกียร์ถอย เกียร์ยังขึ้นหมดนะครับเกียร์
หมดมันช่วยได้
จะฝุ่นหน่อยนะเพราะว่ายังไม่เติมน้ำยา ยังดีหมดนะ อันนี้ผ้าก็ เซฟฝุ่นอีกหนึ่งชั้นครับ เพราะว่ามันเป็นแค่จุดเชื่อมต่อกัน ตรงนี้ลงมา ผ้าซับอีกชั้นหนึ่ง
เอางี้ไปก่อน
ช่างน่าจะเปลี่ยนกรองดีเซลครับ สีก็จะมีอย่างนี้ครับ เป็นแค่สีถลอกครับ ไม่ใช่สนิมนะเป็นแค่สีถลอก นี่เราออก ขอบ16ครับแต่ข้างหลังยังเป็นยาง7อยู่ เขายังไม่ได้เติมลมมันนี่ ยังเบนๆอยู่เลย
กี่ช้างไปสามัคคีไม่ใช่หรอ ทำกี่ช้างไปสามัคคีไม่ใช่หรอ
โอ้ตรงนี้เขาว่ายังไม่ได้อัดจาระบีนะนี่ยังไม่เห็นมีรอยจาระบีเลย บาร์น่าจะ50ครับ น่าจะ50
โอเค
ทั้งนี้80แล้วนี่ ถึงไหมถึงอยู่เนาะ น่าจะเป็นกรองดีเซลนะหรืออะไร ไม่แน่ใจนะ ประมาณนี้ครับ นี่เกไปต่อดำหมดกี่หมื่นเนาะนะ แต่ว่า ค่าแรงช่างใน20,000ครับเห็นเขาบอกงั้นนะ แต่ว่า ไปติดตั้งดำครับ แล้วก็แปลงฝาแปลงจงอาง แต่ชุด ขาตะกแตนชุดดำนี่ซื้อต่างหากครับ แต่เบ็ดเสร็จแล้วรวม ยังไม่ทราบเท่าไหร่ยังไม่ได้ถามตันเจ็กเลย สีหัวก็ยังไม่ได้ทำครับ สีหัวเดิม ยังไปเคลียร์ที่เทอยู่ครับ เดี๋ยวดูตอนเขาตักเส้นใส่ครับ